เฮ้ยแกพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันดี
ไปทะเลกันไหม
ไม่เอาเดี๋ยวผิวฉันเสีย
อุ้ยบอสมา
สวัสดีตอนเช้าค่ะบอส
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ สบายดีไหมคุณยุพา
สบายดีค่ะบอส
อิงฟ้า ขยันทำงานดีนี่
ขอบคุณค่ะบอส
คุณพิชยา เรื่องเลขาคนใหม่ของผมอะให้เขามาทำงานพรุ่งนี้
รับทราบค่ะบอส
ดีมาก
ผมส่งคุณแค่นี้นะครับที่รัก
ขอบคุณค่ะ ตอนเย็นเจอกันนะคะ
บาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยแกวันนี้ฉันได้ยินข่าวมาว่าเลขาคนใหม่ของประธานจะมาเหรอ
ก็ต้องรอดูสิแกว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่า
นั่นเนาะฉันก็อยากเห็นเหมือนกันนะ
อืม จะสวยไหมนะแกว่า
นั่นสิ
โอ้มาก็รู้
ต้องรอดู
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าห้องผู้จัดการจันทรการอยู่ตรงไหนเหรอคะ คือหนูเป็นเลขาคนใหม่ของผู้จัดการนะคะ
อ๋อ
อ้าว หนูเป็นเลขาคนใหม่เหรอ
ค่ะ ชื่อดาริกาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท เอ แอนด์ เอ็ม นะคะน้องดาริกา
ค่ะ
ค่ะ ช่วงสายๆบอสจะเข้ามาทำงานนะคะ ช่วงนี้พี่จะพาหนูไปดูงานก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดาริกานะคะ เป็นเลขาคนใหม่ของคุณที่คุณได้ทำสัญญาว่าจ้างไว้เป็นเวลาห้าปีค่ะ และนี่ก็คือประวัติส่วนตัวของดิฉันค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณดาริกา คุณนี่ได้ไปเริ่มอ่าทำงานกับคุณอิงฟ้าแล้วยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมาก วันนี้อ่ะผมจะให้คุณไปเจรจาธุรกิจนำเข้าและส่งออกเครื่องจักรกับคุณจอห์นสัน ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา และนี่คือเอกสารที่คุณต้องไปให้เขาเซ็นนะครับ
รับทราบค่ะ ฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ดีมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
ขอบคุณนะคะ ดิฉันเป็นเลขาของคุณจันทราการที่จะมารับเอกสารในวันนี้ค่ะ
ปีนี้ธุรกิจ เอ แอนด์ เอ็ม คงทำยอดได้สูงนะครับ เพราะได้เลขาคนเก่งอย่างคุณมาทำงาน ผมพอจะรู้ประวัติของคุณมาบ้างแล้ว
ขอบคุณค่ะ แต่ฉันเนี่ยคงจะมีอะไรที่ต้องศึกษาอีกเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ครับ
นี่ครับ ผมได้เซ็นให้เรียบร้อยแล้ว ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โทษนะคะ น้องดาว
ค่ะ
บอสเรียกพบค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ น้องดาว อย่าลืมนะ บอสเรียกพบ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ บอสมีอะไรให้หนูรับใช้หรือเปล่าคะ
อืม ไม่มีอะไรหรอก ถ้าอยากจะถามว่าทุกวันนี้เนี่ย คุณมาทำงานยังไง แล้วก็คุณมาที่นี่เนี่ยอยู่สบายดีไหม
สบายดีค่ะ เรื่องการมาเนี่ยบางทีก็นั่งรถเมล์มา บางทีก็ให้สามีมาส่งค่ะ
อืม ถ้างั้นผมไปรับไปส่งคุณมาที่ทำงานได้ไหมครับ เพราะว่าใช้เส้นทางเดียวกัน
เออไม่เป็นไรหรือเปล่าคะ หนูเกรงใจค่ะ
อืม คุณปฏิเสธผมไม่ได้นะ เพราะว่าคุณเป็นเลขาของผม
งั้นก็ได้ค่ะ
นี่พวกเธอเมื่อคืนได้ดูหนังไหม
หนังเรื่องอะไรอะแก
เสน่หาสัญญาแค้นใน
โอ้เรื่องนี้ฉันชอบมากเลยอะแก
เหรอ
ทำไมหรอ
อุ๊ยก็นางเอกสิเขาท้องปุ๊บปั๊บเลยนะ
ไม่ตายเลยไม่น่าเชื่อ
เราไม่ได้ดูภาคข่าวเลยอ่ะ
ไม่ได้ดูสามีให้นอนตอนสองทุ่ม
เออ อ๋อ
ทำไมนอนเร็วอ่ะ
เออทำไมนอนเร็วอะคะคุณน้อง
เออหนูลืมบอกไปช่ หนูท้องแล้ว
อุ๊ยจริงๆเหรอ
จริงเหรอ
ยินดีด้วยนะคะน้องดาว
ค่ะ ได้สามเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
ปุ๊บปั๊บรับโชคเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
จะรีบแซงหน้าพี่ไปไหนคะเนี่ย
ไม่ได้หรอกค่ะแต่งงานกันมาห้าปีแล้วเพิ่งท้อง
เออ
อ๋
ค่ะ
สามีใช่
อ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ยผู้จัดการเนี่ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ยใช้งานเราเยอะแยะ หนักก็หนักลูกฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยโอ้ยหนักจังเลยโอ้ยหนัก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 
มาเหรอคุณดาว
ค่ะ
คุณเนี่ยทำธุรกิจของเราเสียหายอย่างร้ายแรง แล้วก็คุณอ่ะท้องอยู่ด้วย ผมขอเลิกจ้างคุณ เพราะว่าคุณทำงานไม่เต็มที่
ทำไมบอสทำกับหนูอย่างนี้ยคะ ตลอดเวลาที่หนูท้อง หนูทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ มันมีเหตุผลเพียงพอแล้วเหรอคะ
ผมไม่สน เชิญคุณไปรับเงินที่ฝ่ายบัญชีได้เลย ออกไป
แล้วคุณจะรู้สึกที่ทำกับฉัน
ขอดูสัญญาจ้างของคุณหน่อย
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณทนาย
สวัสดีครับครับเชิญนั่งก่อนครับคุณดาว
ขอบคุณค่ะ ที่ฉันเรียกคุณมาวันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะให้คุณช่วยเหลือค่ะ
อืมวันนี้คุณดาวมีเรื่องอะไรจะปรึกษาผมครับ
พอดีดิฉันถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม ถือว่าเป็นความไม่เป็นธรรมอย่างมากเลยเพราะดิฉันเนี่ยถูกเลิกจ้างเพียงเพราะดิฉันตั้งครรภ์เท่านั้นเองอะค่ะ
อืมยังไงผมขอดูสัญญาจ้างของคุณดาวก่อนนะครับ
นี่ค่ะดิฉันเตรียมให้แล้วค่ะ
ครับอืมสัญญาจ้างของคุณดาวก็มีระยะเวลาห้าปีนะครับตอนนี้คุณดาวเองทำงานได้กี่ปีแล้วครับ
ทำงานได้สามปีแล้วค่ะ
อืมคุณดาวเองได้ขาดงานเกินสามวันบ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะ เท่าที่ฉันจำได้
อืมแล้วคุณดาวเองได้ทำให้อ่านายจ้างเองได้รับความเสียหายแบบรุนแรงบ้างไหมครับ
ไม่มีนะคะ ดิฉันทำงานเต็มความสามารถแล้วก็ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่เขามอบหมายให้ดิฉันทุกอย่างค่ะ
อืมอย่างนี้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างแบบไม่มีเหตุผลนะครับอ่าแล้วนายจ้างเองได้จ่ายค่าจ้างให้กับคุณดาวไหมครับ
ค่ะ ค่าจ้างเป็นรายเดือนทุกเดือนดิฉันได้รับ แต่ค่าชดเชยหลังจากที่เขาไล่ดิฉันออกเนี่ย ดิฉันไม่ได้รับนะคะ เพราะว่าเขาเรียกดิฉันไปพบแล้วก็ไล่ออกเพียงเหตุผลว่าดิฉันเนี่ยตั้งครรภ์ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แค่นี้เองค่ะ
อืมอย่างนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับเห็นทีว่าผมต้องคุยกับนายจ้างของคุณดาวแล้วล่ะครับ
ยังไงดิฉันต้องฝากคุณทนายนิวัฒน์ช่วยเป็นธุระให้ด้วยนะคะ ดิฉันต้องการความเป็นธรรมแล้วก็ต้องการความถูกต้อง
ครับยังไงผมเอ่อจะช่วยคุณดาวให้สุดความสามารถนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญค่ะคุณทนายนิวัฒน์
ครับผมคุณดาว ระวังระวังหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณดาวมีอะไรอีกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ที่ดิฉันมาวันนี้เนี่ยดิฉันพาทนายนิวัฒน์มาด้วย เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยรับผิดชอบในทุกการกระทำที่คุณทำกับดิฉัน
ครับสวัสดีครับคุณจันทร์
สวัสดีครับ
ผมเป็นทนายส่วนตัวของคุณดาวนะครับเอ่อจะมาเจรจาให้คุณเลิกจ้างคุณดาวนะครับครับก็ตามสัญญาจ้างจ้างงานนะครับคุณจันทร์ระบุในสัญญาจ้างชัดเจนนะครับว่าคุณดาวทำงานเอ่อเป็นระยะเวลาห้าปีแต่ตอนเนี้ยคุณดาวเองทำงานเพียงสามปีทางเราได้มีหลักฐานที่ว่าคุณเองได้ล่วงละเมิดทางเพศต่อคุณดาว ซึ่งตรงนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับคุณก็พอจะรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอีกอย่างนะครับคุณดาวเองไม่ได้ทำให้ธุรกิจของคุณเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงอย่างที่ที่คุณคิดนะครับคุณจะไล่เธอออกไม่ได้ ในขณะที่คุณดาวตั้งครรภ์อีกอย่างคุณก็ใช้แรงงานของคุณดาวอะ ทำงานที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีความอันตรายสูง ต่อเลย
ยอมรับครับ
อืม และคุณดาวเองอ่ะ คุณจะไล่คุณดาวออกเพียงเพราะเธอตั้งครรภ์อ่ะตรงเนี้ยถือว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองต้องจ่ายค่าชดเชยให้เธอเป็นระยะเวลาหกเดือนไม่เช่นนั้นคุณดาวมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องคุณต่อศาลแรงงานเพราะคุณดาวเองตอนเนี้ยเธอไม่ต้องการทำงานอยู่ที่นี่แล้ว
โอเคครับงั้นเพื่อไม่เกิดความเสียหายต่อทั้งสองฝ่าย ผมยินยอมจ่าย ค่าทดแทนให้คุณดาวโอเคไหมครับ
ตกลงตามนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ